คู่ขนานระหว่างกลางศึกเขมรไทยปรากฏแรงกระเพื่อมทางการเมืองในประเทศไทยที่สะท้อนภาพกลุ่มบุคคลชั้นนำทางความคิดหลายกลุ่มที่สอดคล้องไปกับเนื้อหาที่มีแกนนำบางรายปราศัยบนเวทีม็อบรวมพลังแผ่นดินที่ชุมนุมใหญ่รอบ2ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเมื่อวันเสาร์ 2 สิงหาคมโดยมีประเด็นข้อกังวลต่อสถานการณ์ศึกเขมรไม่แต่การศึกหน้างานการปะทะหากแต่ยังอาจบานปลายกลายเป็นเปิดช่องให้ชาติมหาอำนาจเข้ามายุ่งเกี่ยวจนนำไปสู่ความไม่สงบอีกต่อไปของไทยและประเทศอาเซียนในอนาคตอย่างที่ปรากฏผ่านวงเจรจาหยุดยิงที่มาเลเซีย 28 กรกฎาคมและเวทีประชุม JBC ไทยเขมรที่มาเลเซีย 4-7 สิงหาคมที่ปรากฏตัวแทนทั้งฝ่ายจีนและสหรัฐเข้าร่วมสังเกตการณ์ทั้งหมดถูกผนวกรวมถึงการสรุปสาเหตุฝ่ายการเมืองโดยเฉพาะรัฐบาลอิงทำให้สถานการณ์บานปลายกลายเป็นเรื่องความเชื่อมั่นทางการเมืองต่อรัฐบาลเมื่อนำมาผนวกรวมหลายเรื่องสำคัญที่ผ่านมาไม่แต่ประเด็นคลิปเสียงฮุนเซนที่ถูกมองเป็นอีกตัวจุดชนวนมาสู่ศึกเขมรที่กำลังส่งผลพลิกเกมให้ทั้งทักษิณชินวัตรและลูกสาวอย่างนายกอิงอยู่ในสถานการณ์ลำบากยากที่จะรักษาอำนาจได้ต่อโดยเฉพาะในจังหวะ2 เดือนอันตรายของทั้งอิงและทักษิณที่มีไทม์ไลน์ตั้งแต่วันนี้ 4 สิงหาคมที่ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดเส้นตายให้ต้องส่งคำชี้แจงคดีคลิปเสียงฮุนเซนเพื่อศาลจะพิจารณาและนัดตัดสินถัดไป 22 สิงหาคมศาลอาญานัดตัดสินคดีม.112 ทักษิณตามด้วย 26 สิงหาคมที่ศาลจะตัดสินคดีคลิปเสียงฮุนเซนหลังจากนั้น 9 กันยายนศาลนักการเมืองก็นัดตัดสินคดีทักษิณอีกคดีคือคนชั้น 14 ที่สถานการณ์นิติสงครามคดีของทักษิณและอิงข้างต้นก่อนหน้านี้ยังถูกวิเคราะห์ว่ายังอาจมีลุ้นบางอย่างที่ทักษิณเคยไปวิเคราะห์ไว้บนเวทีผ่าทางตันการเมืองกับ3 บก.เนชั่นถึงทางที่จะเกิดขึ้นจากคดีที่อิงถูกศาลสั่งพักงานคดีคลิปเสียงคือ 1. อิงรอดคดีกลับมาทำหน้าที่ต่อ 2. ไม่รอดตกเก้าอี้ให้ภูมิธรรมรักษาการและยุบสภาไปต่อหลังยุบสภา 3. ศาลสอยอิงแล้วไม่ยุบสภาแต่จะนำชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตนายกเพื่อไทยมาเป็นนายกแทนกระทั่งมีสถานการณ์ศึกเขมรที่ถูกฮุนเซนต่อความยาวสาวความยืดจนบานปลายจบไม่ลงและยิ่งเข้าเนื้อทักษิณและรัฐบาลเพื่อไทยเมื่อถูกย้อนรอยไปถึงเรื่องของผลประโยชน์พลังงานเชื่อมไปถึง MOU 44 และเชื่อมถึงผลประโยชน์บริษัททุนข้ามชาติสหรัฐและฝรั่งเศสจนประเด็นวิกฤตชายแดนกลายเป็นวิกฤตศรัทธารัฐบาลพูดอะไรทำอะไรก็ถูกระแวดระวังไปทุกเรื่องกระทั่งเริ่มมีหลายฝ่ายตั้งคำถามรัฐบาลจะไปต่อไหวหรือไม่ในจังหวะใกล้มีการตัดสินคดีของทั้งทักษิณและอิงกระทั่งมาสู่จุด final จากวันนี้ถึงวันที่ 24 สิงหาคมโดยมีการจับตาการตัดสินใจทางการเมืองของทักษิณที่จะมีผลกระทบกับทั้งครอบครัวของเขาและอนาคตทางการเมืองของพรรคเพื่อไทย สถานการณ์นี้ถูกฝ่ายต่างๆระดับชนชั้นนำมองหาทางออกประเทศที่แต่ละฝ่ายจะเห็นร่วมกันที่คัดค้านวิธีการเปลี่ยนแปลงโดยการรัฐประหารที่มีบทเรียนทำให้เสียเวลาไปเกือบ10 ปีแต่ก็มีบางส่วนที่พูดถึงนายกมาตรา 5 ตามรัฐธรรมนูญ 2560 ที่เลยจากเงื่อนไข 5 ปีหรือนายกคนนอกว่าสามารถเกิดขึ้นได้หรือไม่โดยหลายฝ่ายตีความคนละอย่างถึงสุญญากาศที่จะเกิดขึ้นว่าควรเกิดขึ้นไปตามกลไกปกติตามกฎหมายอย่างที่ดร.เจต โทนวนิกให้สัมภาษณ์รายการของหมาแก่วันนี้ 4 สิงหาคมว่าการได้มาซึ่งนายกตามประเพณีระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมี2แบบคือประเพณีที่ดีคือมาโดยการเลือกตั้งที่ไม่ดีคือรัฐประหารการปฏิวัติรัฐประหารไม่มีใครสนับสนุนแม้จะเกิดจากทหารที่ลุแก่อำนาจหรือเกิดจากทหารที่เห็นว่าบ้านเมืองไปไม่ได้โดยอาจารย์เจตฉายภาพสถานการณ์ว่าหากนักการเมืองทั้งหลายไปดำเนินการในเรื่องของงบประมาณที่ไปโยกงบแทนที่จะให้ธนาคารรัฐเอาไปแจกเงิน 10,000 สมมุติคนเหล่านั้นโดนหมดตามมาตราม.144 ทั้งครม.สส300กว่าคนสว100กว่าคนก็จะเหลือแค่สสฝ่ายค้านถ้าพรรคประชาชนบอกอยากไปเลือกตั้งแต่ไม่มีคนที่จะยุบสภาให้ไปเลือกตั้งได้ไม่มีนายกตัวจริงจะเลือกนายกพรรคประชาชนก็ไม่มีแคนดิเดตนายกดังนั้นถ้าพรรคประชาชนลาออกก็จะทำให้สภาว่างเมื่อสภาว่างก็จะเข้าใจว่าไม่มีบทบัญญัติรัฐธรรมนูญบังคับก็เข้าตามมาตรา 5 คือเมื่อไม่มีบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญบังคับก็ให้ใช้ประเพณีการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยคือการไปเลือกตั้งกันแต่กกต.ก็ไม่มีบทบัญญัติกฎหมายให้ทำก็ต้องไปตามศาลรัฐธรรมนูญซึ่งศาลก็ต้องบอกว่าไปจัดการเลือกตั้งได้เทียบเท่ากับว่าสภาถูกยุบกกต.ก็ไปจัดการเลือกตั้งใน 45 วันนี่คือการใช้มาตรา 5 ที่ได้มาซึ่งนายกซึ่งนายกก็ต้องมาจากการเลือกตั้งแล้วมีการเสนอชื่อนำเอาชื่อที่มีนำมาโหวตต้องมาแนวนี้ไม่ใช่อยู่ดีๆไปขอพระราชทานนายกมาได้โดยอาจารย์เจตยังมองว่าทั้งนายกคนนอกและการรัฐประหารล้วนแต่ไม่ใช่ทางออกของประเทศแต่ควรจะมาจากวิธีการเลือกตั้งให้ได้ตัวแทนประชาชนเข้ามา